สวัสดีครับ test งานก่อนส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้ battery grip นะครับสำหรับ electro 35 นะครับ ตั้งแต่ GT ขึ้นไปนะครับ GT GS GSN GTN นะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด AA ขอโทษแบตเตอรี่ขนาด 3A นะครับ 4 ก้อนนะครับ ในชุดไม่ได้แถมไปให้นะครับ เพราะบางคนก็ชอบแบตเตอรี่แบบ alkaline บางคนก็ใช้แบตเตอรี่ธรรมดา ก็อันนี้ไปหาซื้อเอาได้นะครับ วิธีใส่ถ่านนะครับ ก็เหมือนปกติเลยครับ เหมือนใส่ถ่านรีโมทเลย ก็คือขั้วลบนะครับขั้วลบจะเป็นสปริงนะครับปึ๊บนะ4ก้อนนะครับ 3A 4 ก้อนนะครับ ตรงนี้เป็นช่องเก็บฝานะครับ เก็บฝากันฝาแบตเตอรี่กล้องหายนะครับ ไม่หล่นด้วยนะ แต่เวลาเอาออกก็จะมีริบบิ้นเล็กๆ ดึงให้ดึงนะครับ นี่ก็จะหลุดออกง่ายครับ โอเค เวลาใส่ก็ใส่ชิ้นในก่อนนะครับ แล้วก็กดลงไปนี่นะครับแล้วมาเสียบกับกล้องครับของผมเป็น GT เนาะเสียบก็เสียบเข้าไปตรงๆเลยครับปึ๊บประกบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้เหรียญบาทเหรียญ5ก็ได้นะครับ ขันด้านล่างนะครับก็จะมีที่สำหรับกดปุ่มกรอฟิล์มนะครับ ไม่ต้องถอด battery grip ออกนะแล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับแล้วก็จะมีรูขาตั้งกล้องนะครับมาดูนะ ใส่เสร็จปุ๊บใช้งานได้เลยครับ ก็กดปุ่มเช็คแบตนะครับเห็นไหมไฟติดสว่างโล่เลยนะครับแบตเตอรี่ 3A นะครับ 4 ก้อนนะครับ มีแรงดันเท่ากับ 4 LRCC นะครับ หรือว่า LRCC 4 ก้อนนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนะตอนนี้ในบ้านนะครับมืดหน่อยก็ขึ้น slow นะ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ตามได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ